โลกเอียงนี้มันมายังไง คอนเซปต์มันเกี่ยวกับอะไรเล่าถึงเพลงนี้ให้ฟังได้ไหมครับ
คือจริงๆอ่ะเพลงที่สามใช่ไหมคะในทุกๆซิงเกิลอ่ะตั้งแต่เพลงแรกอ่ะนิทานความรัก
อืม อืม
จีบแบบไม่จีบแล้วก็มาโลกเอียงทุกๆเพลงเนี่ย input หรือว่าเรื่องราวทั้งหมดทั้งหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมาจากชีวิตจริงหมด
อืม
ใช่แล้วคือตั้งใจจะทำเป็น อี พี อะค่ะ อี พีที่ว่าเนี่ยก็คือจะมีทั้งหมดห้าเพลงซึ่งตั้งใจให้มันมาจากความรู้สึกของตัวเองทั้งหมดคือศิลปินบางคนเนี่ยเขาจะร้องเพลงที่แบบถูกเขียนขึ้นมาบางทีเป็นแค่ตัวแทนบอกความรู้สึก
อืม อืม
ไม่ใช่เรื่องของเขาเอง
อาจจะแบบเอาความรู้สึกนู้นเรื่องนี้มาหยิบมาเล่าแต่ว่าของปรางจะเป็นเรื่องของ
ถูกเอาเรื่องคนอื่นหยิบมาเล่าแต่ของปรางทั้งหมดเนี่ยใน อี พี นี้ปรางตั้งใจให้ทุกๆเพลงมาจากความรู้สึกตัวเองหมดเลย
อืม ทำไมถึงตั้งใจแบบนั้นครับ
คือจริงๆอ่ะมันเริ่มมาจากเพลงแรกก่อนคือเพลงนิทานความรักใช่คือนิทานความรักเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์มาจากตัวปรางทุกๆคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องราวที่ผ่านมากับความรักอะไรเงี้ยแล้วมีโอกาสได้เขียนเนื้อเพลงนี้เองใช่
อะเล่าให้ฟังหน่อยครับ อืม อืม ๆ
พอเราได้เขียนเนื้อเพลงนี้เองเรารู้สึกว่าเฮ้ยเพลงต่อไปเราก็อยากเล่ามันมีอีกหลายเรื่องในใจเรามากเลยอะที่เราอยากเล่าแล้วเชื่อไหมว่าตั้งแต่เป็นนักแสดงมาค่ะคือมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เราพูดได้ไม่ทั้งหมดอันนี้เป็นเรื่องจริงที่ทุกคนต้องยอมรับในฐานะนักแสดงนะคะ
อืม อืม ครับ
พอวันหนึ่งอ่ะก้าวมาเป็นศิลปินอ่ะปางรู้สึกโหเราสามารถบอกความรู้สึกเนี้ยยัดเข้าไปในเพลงได้
อืม เล่าได้ไหม อย่างสมมุติว่าเพลงแรกที่แบบ อื้อฮือเปิดก๊อกแบบว่าปล่อยโมเมนต์ตัวเองใส่เพลง
เออ
มันรู้สึกยังไง หรือว่าภาวะไหนที่เราได้ ได้เจอกับสิ่งนั้นมันเป็นยังไง?
คือมันเชื่อไหมว่ามันได้เข้าใจตัวเอง
เข้าใจตัวเองอืม
คือตอนแรกไม่เข้าใจตัวเองด้วยซ้ำคือโอเคมันเป็นความรู้สึกเสียใจแบบผิดหวังในความรักหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
แต่พอวันนึงได้มานั่งเขียนเพลงอะรู้สึกว่าแบบอ๋อจริงๆเรารู้สึกอย่างนี้นี่หว่า
อืม มันได้สำรวจตัวเอง
เหมือนใช่มันได้เรียนรู้ตัวเองว่าอ๋อมันก็คืออย่างนี้แล้วพอแบบพอเราคิดได้เราก็อยากบอกคนอื่นผ่านบทเพลงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
เออ อา อา
เออความรักมันก็เป็นสิ่งสวยงามแหละก็เลยเป็นที่มาของนิทานความรักอะไรอย่างนี้อืม
อา อันนั้นคือเพลงแรกที่เราแบบ อะ ติดใจการเล่าเรื่อง
ใช่
อา
เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคพอมาเป็นศิลปินเนี่ย
เออ
เราไม่ต้องไปพูดต่อหน้าสื่อต่างๆในฐานะ
เออ
นักแสดงแต่เราสามารถบอกความรู้สึกของเราอะยัดเข้าไปในเพลงนี่แหละ
ใครมายื่นไมค์
<laughs>
ยื่นไมค์ให้เรา เอาเพลงไปฟังค่ะเรียบร้อยอา
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าลองฟังเพลงนี้ดูก็เหมือนกับเพลงโลกเอียงเหมือนกัน
จะได้เข้าใจเราไปเลย โลกเอียงนี่ไปได้มาจากภาวะไหน ความรู้สึกไหนโมเมนต์ไหน?
ภาวะความรู้สึกที่เรากำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครบางคน
อา
<laughs> คนที่คุณก็รู้ว่าใคร
อา อุ๊ย ใครเหรอ <laughs> แหม ตีโง่เสียแล้วกู <chuckles> อะไรอย่างงั้น
อะไรอย่างนั้น
อา เรา เรา เราไม่พูด
คือ
อา พูดถึงพวกภาวะ อ่า
ใช่แล้วพอเสร็จอะเราอะอยู่ในความสัมพันธ์เดิมอะมานานมากสมมติว่า
ความสัมพันธ์อืม โอเคครับอืม
เพราะฉะนั้นมันไม่มีความรู้สึกนี้เลยมาสักพักนึงแล้วไอ้ความรู้สึกที่เริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครใหม่
อา แล้วโลกมันเอียงเหรอ หรือว่าไง มัน มัน
โลกมันเอียง
อเฮ้ย เอ มันมันยังไงเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับว่าว่าความโลกเอียงของคุณเป็นยังไง
แล้วตอนที่แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยปังไม่ได้เขียนเองนะคะ แต่ว่าให้พี่ที่สนิทคนนึงซึ่งทำงานอยู่อยู่ในด้านศิลปินเนี่ยด้วยกัน
ครับ ครับ
ก็อธิบายเรื่องราวของเขาไปให้พอฟังไปทั้งหมด เขาก็เลยเป็นคนเดียวที่ได้ฟังเรื่องราวของมันทั้งหมดปังเขียนเป็นนิยายเลยนะ
เออ เขียนยาวเลยเหรออ๋อ
ว่าแบบใช่ว่าแบบเราชอบใครแต่บางทีเราไม่รู้ตัวเนี่ย
อืม
มันจะมีความรู้สึกแบบเราคุยคุยกับเขาไปแล้วมันจะแบบเนี่ยมันก็จะแบบ
อืม
เอียงโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ
เอียงไปหาเขาเงี้ยเหรออ๋อ
เอียงขาก่อน
เออเอียงขาก่อน
มุม มุมองศาขามันจะมาก่อน
เออ <laughs> อ๋อ
มันจะมาแล้วบางทีแบบก็แบบเออเราก็จะรู้สึกคือบางคนเนี่ยเวลาเราคุยด้วยเราก็จะแบบนั่งอย่างเงี้ยเราก็จะแค่หันหน้าไปใช่ปะ
เออ เหมือนที่คุณคุยกับผมอยู่ตอนนี้เลย <laughs> หันมาคุยกันหน่อยเอียงมาหากันหน่อยได้ไหม
แต่ถ้าแบบ แต่ถ้าเราแบบ
เอาผมเอียงหาคุณแล้ว
แต่ถ้าเราแบบเออแต่ถ้าเราแบบเราเราอยากคุยกับใครสักคนเราก็จะแบบมันจะมีความแบบขามันจะเอียงไปก่อน
อืม อืม อ่า
อันนี้สังเกตได้จริงๆแล้วบางก็ไม่ได้สังเกตตัวเองว่าแบบเอ๊ะแล้วทำไมฉันต้องเอียงขาเข้าหาคนนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ แสดงว่าถ้าคนที่แบบว่าสังเกตว่าคุณอยากคุยกับใครคือตีนต้องเริ่มมาแล้วเท้าเริ่มชี้มาทางผมแล้ว
นี่ ใช่ค่ะ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อ่าโอเคโอเคมันมันเป็นมันเป็นสิ่งที่คุณพบเจอจากการสำรวจตัวเอ่งเป็นอากัปกิริยาบางอย่าง
แบบเราใช เราสำรวจจริงๆใช่แล้วเราก็เลยเป็นที่มาของความรู้สึกว่าแบบเออโลกมันเอียงก็เลยได้คำนี้
อืม คำนี้มาตอนไหน คำนี้มาตอนไหนเออ
ก็คือนั่งคุยกันกับคนที่เขียนเพลงนี้เนี่ยแหละค่ะว่าแบบทั้งหมดเนี่ยเรียกมันว่าอาการอะไรดีเราไม่อยากเรียกว่าตกหลุมรักหรือว่าอะไรเลยมันดูธรรมดาไปอะไรเงี้ย
เออเออ เออ อ่ามันก็คือโลกของเรากำลังเอียงไปสู่ความสัมพันธ์ความรักใหม่ๆอืม
ใช่แล้วมันไม่ใช่ขาพอไปพอไปขาปุ๊บมันเริ่มมาแบบตัวเริ่มหัน
อ่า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 
เอ๊ะคอเริ่มเอียงอะไรอย่างเงี้ยแบบอุ๊ยพูดเบาจังเลยไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้โหน่าสนิทนะ <laughs> ผมจะแซวคุณอีกแบบหนึ่งแต่ว่าก็น่ารักดีนะครับเอียงเข้าหาเข้าฟังเขาใกล้ๆอ่า
พูดเบาจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
พูดเลยจังเลยอ๋อมีอันนี้ด้วยอืมแล้วเป็นยังไงบ้างครับไปทำ เอ็ม วี ด้วยไปทะลงทะเลอันนี้เกี่ยวกับความชอบด้วยหรือเปล่าหรือว่ายังไงอืม
ใช่แล้วก็เอ่ออันนี้เกี่ยวหมดเลยคือเราพยายาม input ในทุกๆสิ่งพอมันเป็นแบบเราเพิ่งมาเป็นศิลปินเราก็อยากให้คนแบบเชื่อในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพยายามถ่ายทอดทุกๆสิ่งทุกอย่างออกมาจากตัวเราเอง
อืม ครับ อืม อืม
ก็คืออย่าง เอ็ม วี อย่างเงี้ยก็คุยกันว่าเอออยากถ่ายที่ทะเลเพราะเราชอบไปทะเลด้วยแล้วเราก็แบบชอบท้องฟ้าชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบพระอาทิตย์ตกก็เลยอยากให้
อืม อืม อืม
เอ็ม วี เพลงนี้มันดูง่ายๆเข้าใจง่ายแล้วก็เป็นสิ่งที่เราชอบจริงๆไหนๆเราก็แบบ
อืม
input ในสิ่งที่เราชอบไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าทำไมถึงชอบทะเลอยากรู้
ที่จริงมันคงเป็นความชอบส่วนตัวด้วยแล้วก็เหมือนแบบเวลาไปทะเลมันก็คือเหมือนเป็นเวลาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม คุณทำอะไรเวลาไปทะเลคุณไดหมึกหรือว่าคุณอะไร <laughs> ไม่ไม่อันนี้ผมผมถามจากแก๊งเพื่อนไงเฮ้ยไปทะเลเว้ยพวกเราเว้ยไดหมึกเว้ยอะไรเงี้ย
อันนี้รายการอะไรคะเนี่ย
<laughs> Katanyu Tonight มันจะเลื่อยเปื่อยอย่างนี้ครับปางมันจะเลื่อยเปื่อยมากๆอืม
ไดหมึกเล
เออจริงๆแล้วคุณ
ย ladiiprang ไดหมึก
คุณไม่เคยเหรอ
ไม่เคย
อ้าวจริงเหรอ
เดี๋ยวทริปหน้าไปเลยไดหมึกเจอแน่
อ่าฝากได้หมึกเออได้หมึกเออ
ดูในจี
จริงๆคุณทำอะไรบ้างคุณทำอะไรบ้างเวลาไปเที่ยวทะเลกิจกรรมที่คุณชอบสิ่งที่คุณทำ
ที่จริงไม่มีอะไรมาก เดินเล่น เดินเล่นทะเล ตื่นเช้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์เดินดูพระอาทิตย์ตก
อืม
ดูดาว ถ่ายรูป
อืม มัน
หมุนไปหมุนมา <laughs> อันนี้เรื่องจริง
มันน่าสนุกจังเลยอ่ะคุณชอบอะไรในการเดินไปเดินมาดูดาว
ก็จริงๆแค่แบบฟังเสียงทะเลเสียงคลื่นเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม กินกาแฟจิบไวน์แค่นี้เลยชีวิต
มันมีอะไรเสียงคลื่นมันมีอะไร
จริงๆ <laughs> เสียงคลื่น
<laughs> ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วคุณคุณชอบถ่ายรูปด้วยถูกปะล่ะเออเออออกมาก็คือแบบสวยเช้งทุกรูป
ชอบถ่ายรูปมาก เทคนิคคือคนก็ชอบบอกอุ้ยถ่ายสิบรูปใช้ได้สิบรูปก็ถ่ายเป็นร้อยถ่ายเป็นร้อย
จริงไหม คุณถ่ายเป็นร้อยเลยเหรอ
ถ่ายเป็นร้อยแล้วแต่ว่าวิธีการถ่ายคือคนรู้สึกว่าปางอะถ่ายรูปออกมาดูธรรมชาติเหมือนถ่ายสิบรูปใช้สิบรูปเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าปางจะบอกให้ตากล้องอะถ่ายไปเลยค่ะ
อืม
กดไปเลยตามใจ
กดรัวๆไปเลย
ปะปะปะอยากถ่าย
แล้วคุณก็เดินฟังคลื่นจิบนั้นไป
ใช่ ใช่ใช่ ใช่เราก็จะทำกิจกรรมอย่างเงี้ยเหมือนปางก็นั่งพูดอะไรเขาก็ให้เขาถ่าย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 ไปเถอะแล้วมันสวยเพราะว่ามันเป็นความธรรมชาติของเราไง
เออ โอ้โหธรรมชาติเป็นร้อยรูป <laughs> แล้วก็มาเลือกรูป
ถ่ายไป ใช่แล้วพอเสร็จแล้วปางก็เป็นเป็นประเภทที่ชอบเลือกรูปที่มันธรรมชาติด้วยหมายถึงว่าจะไม่ชอบรูปที่แบบ
อ๋อ อืมนะ
อย่างเงี้ยแต่จะชอบรูปที่มันเผลอๆหรืออะไรเงี้ย
เผลอๆยังไงสมมติว่าสมมติว่าผมถ่ายรูปคุณอยู่ผมถ่ายรูปอยู่ <laughs> เผลอต่อหน้าท่านกำนัน <laughs> แต่ว่าการเผลอๆมันคือธรรมชาติ
อะไรอย่างนั้น ไม่แล้วเราก็ไม่อยากให้ตากล้องเขาเก่งด้วยไงคือถ้าเราบอกว่า
อ่าเราสบายๆไม่ได้ละเออเออ
ถ่ายรูปให้หน่อยอย่างเงี้ยอ่ะ อีตากล้องเก่งแหละแบบ สูงจะอ่ะ
เราจะเป็นแบบว่าเคล็ดลับเราคือถ่ายไปเลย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 
ใช่ ถ่ายเลยค่ะถ่ายแบบไหนก็ได้ถ่ายอย่างพ่อแม่อย่างเงี้ยปอนจะบอกโอ้ป้าถ่ายเลยแม่ยิงเลยยิงเลยถ่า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 ยไปเถอะ
อืมอืม
ภาพที่ได้ก็แย่อยู่
คัดนานไหมรูปนะ <laughs> อ๋อพ่อแม่เนาะเออบางทีเขาจะไม่รู้
<laughs> พอเป็นพ่อแม่ก็
compose อืมเผลอจริงเลยอันเนี้ยเผลอจริงเลย
แม่ก็ โอ้โหมืดมืดแม่ไปดูแสงเลย
อืมอืม เออแม่แม่แม่ไม่ดูแสงเลย
Katanyu Tonight.